กำลังที่จะเข้าไปยังตัวเมืองเชียงรายครับ ตอนนี้เดินทางมาจากบ้านดู่ครับผม เดี๋ยวเราจะวิ่งรีวิว ถนนสายถนนกลางเวียงนะครับเขาเรียกถนนกลางเวียงนะ เส้นกลางเวียงนะครับ เป็นถนนเส้นที่ผ่านกลางเมืองเชียงรายเลยนะครับผม เนี่ยครับมีป้ายอัจฉริยะหลายที่แล้วนะเชียงรายเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูโกเฮง แล้วก็เราก็มาเจออีกหนึ่งไฟแดงตรงนี้เป็นสี่แยกไฟแดงครับ เลี้ยวซ้ายไปโรงเรียนนานาชาติครับผมเลี้ยวขวา ออกไปทางน้ำลัดครับ นั่นแหละครับออกไปทางวัดห้วยปลากั้งนั่นแหละครับ เขียวเลย โอเค จังหวะเหมาะกันเลย ด้านหน้าเราจะเป็นสี่แยกไฟแดงบ้านใหม่นะครับ เลี้ยวซ้ายไป วัด ร่องเสือเต้นครับเลี้ยวขวาไปน้ำลัด ตรงไปเข้าเมืองครับ ผ่านสะพานพญามังรายครับผม ไฟเขียวอยู่24 วิโอ้ทันสบายสบาย ช่วงนี้เวลาประมาณทัก 3:30 รถยังไม่ติดนะครับยังไม่ถึงเวลาเลิกเรียน <laughs> วิ่งสบายสบายได้อยู่นะครับถ้าประมาณ 4:30 ขึ้นไปเอาละ ในเมืองเชียงรายก็จะติดประมาณ1 ชั่วโมงครับ ประมาณ 6 โมงเย็นครับก็เริ่มรถก็จะซานะครับรถก็จะออกจากเมืองหมดนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านใหม่นะครับฝั่งนี้ บ้านใหม่นะครับถ้าเราข้ามสะพานไปก็จะเป็นเขตของ ตำบลเวียงนะครับอำเภอเมือง เชียงรายนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานพญาเมงรายครับผม สะพานนี้ก็เป็นสะพานที่สวย สะพานหนึ่งน่าจะเป็นสวยเป็นอันดับหนึ่งผมว่าผมให้อันดับหนึ่งเลยนะสะพานเนี้ย ความสวยนะของจังหวัดเชียงรายอ่ะแต่ว่าเขามีหลายสะพานนะครับที่สวยนะครับ เห็นไหม เนี่ยเสาไฟเขาเรียกเสาไฟอะไรเนี่ยเสาไฟ เนี่ยแกะสลักเป็นสไตล์ของอาจารย์เฉลิมชัยเลยนะครับนี่นะสวยครับ ตั้ง เรียงรายถ้าเป็นตอนเย็นเขาจะเปิดไฟสวยกว่านี้อีกนะครับ เราข้ามมาแล้วครับข้ามแม่น้ำกกมาแล้วครับผม เป็นสะพานข้ามน้ำกกนะครับข้ามน้ำกกฝั่งนี้ก็จะเป็นตำบลเวียง เชียงรายครับผม เมื่อกี้น่าจะเป็นตำบลรอบเวียงอันนี้จะเป็นตำบลเวียง นะ แล้วเราก็จะมาเจอสี่แยกไฟแดงสถานีตำรวจ ภูธรเชียงรายอันนี้เป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ขวา ไฟวัดพระสิงห์และก็วัดพระแก้วครับ ซ้ายเขาออกไปยังห้าแยกพ่อขุนนะครับไปยังอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายนะครับผม เสาสะดือเมืองก็ อยู่วัดจอมทองครับ ทางฝั่งของวัดพระแก้วจะมีหลายวัดติดกันนะครับมีวัดพระสิงห์วัดพระแก้ว วัดงำเมืองแล้วก็วัดจอมทองนะครับเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานแล้วก็สำคัญของจังหวัดเชียงรายทั้งนั้นนะครับ 3-4 วัดตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็คือสถานีตำรวจภูธรเชียงรายครับสภ.เมืองนะครับผมมีทั้งซ้ายขวาสองฝั่งครับ ตรง มุมไฟแดงนะครับตรงนี้ก็คือวัดกลางเวียงครับผมเลี้ยวขวาเข้าไปยัง ตลาดสดเทศบาล1เชียงรายหรือกาดหลวงนั่นแหละครับ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยเป็นวันเวนะทางเส้นนี้เป็นวันเวนะครับ ติดวัดก็คือโรงเรียนอนุบาลเชียงรายครับโรงเรียนอนุบาลเชียงรายนี่เยอะครับ ตั้งชื่อคล้ายๆกัน อันนี้วัดกลางเวียงนะครับ แล้วก็มาเจออีกสี่แยกไฟแดงครับสี่แยกไฟแดงอัยการ จังหวัดเชียงรายครับ อันนี้คือสำนักงานอัยการครับ ตรงข้ามสำนักงานอัยการก็คือศาลจังหวัดเชียงรายครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเจออีกหนึ่งสี่แยกไฟแดงครับ ข้างหน้านี่เลยนะครับ อ๋อตรงนี้จำได้แล้วคือสี่แยกประตูสลีครับ สี่แยกไฟแดงประตูสลีนะครับตรงนี้ แล้วเราก็ไปยังเข้ามายังโซนของไนท์บาซ่ากลางเมืองเชียงรายครับ ไนท์บาซ่าจะติดกับสถานีขนส่งแห่งที่1เชียงรายครับผม หรือเรียกว่าขนส่งเก่านั่นแหละ เนาะเอาง่ายๆเลยครับ เพราะเชียงรายเขาจะมีอยู่2ขนส่งขนส่งใหม่อยู่โน่นนะครับต้นตะเคียนคู่ขนส่งเก่าก็อยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะมาเจอสามแยกไฟแดง สถานีขนส่งนะครับตรงนี้เป็นสามแยกไฟแดงนะครับ3 2 1เราผ่านได้เป็นไฟเหลืองครับ ซ้ายเป็นโรงแรมเวียงอินครับผม นี่แยกเข้าตรงนี้คือแยกเข้าไปยังวัดเจ็ดยอดครับ ไปถนนเจ็ดยอดนะครับ มีโรงแรมซ้ายเป็นโรงแรมไฮเชียงรายครับขวาเป็นโรงแรมบูลากูนนะครับตรงข้ามกัน ขับช้าไม่ได้ครับเพราะว่าข้างหลังมีรถ <laughs> โซนนี้เป็นโซน เศรษฐกิจเลยนะครับ เขตเศรษฐกิจโซนเศรษฐกิจของเชียงรายครับผม คึกคักคึกครื้นมีทุกอย่าง ตรงนี้นะครับ นี่เลยคลินิกเวชกรรม เชอพราง แล้วเราก็มาเจอสี่แยกไฟแดงหมอพีระครับผม เลี้ยวซ้ายไปถนนไปศรีไซมูลครับออกถนนพหลโยธินสายหลักนะครับเลี้ยวขวาไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับ แล้วเราก็จะมาเจออีกสามแยกไฟแดงครับ ตรงนี้ชื่อว่าสามแยกไฟแดง หลังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์สามแยกไฟแดงหลังโรงพยาบาลนะง่ายๆ แหมกว่าจะถึงเซ็นทรัลนี่ผมว่าหลายไฟแดงนะ <laughs> ถนนเส้นนี้ เยอะจริงๆครับ ฝั่งขวามือครับด้านหน้าเป็นโรงพยาบาลเชียงรายรามครับผม โอเคชาบูติดเชียงรายรามครับใครมากินก็ใครจะมาเที่ยวถ้าอยากกินชาบูก็นี่เลยนะครับติด โรงพยาบาลเชียงรายรามมีโอเคชาบูครับผม โซนนี้ก็คือโซนป่าก่อนะครับ มีโซนป่าก่อนะครับ ซอยสายลม อันนี้คือตลาดป่าก่ออยู่ฝั่งขวามือครับ เป็นตลาดเล็กๆแต่ของกินเยอะครับมีทุกอย่างนะผักผลไม้อาหารสำเร็จ ปลาเปอร์อาหารสดมีหมดแล้วครับ เซนทรัลฯเชียงรายอยู่ด้านหน้าเราครับ ฝั่งซ้ายนะ เราจะเข้าด้านหลังครับผม สามตรงนี้แยกไปนี้ก็จะไปตะวันแดงพาขับไปโน่นนะครับ นี่เข้าซอยนี้ไปตะวันแดงครับ ซอยนี้เลย ตะวันแดง เราแยกซ้ายตรงนี้เข้าเซ็นทรัลครับ แยกขวาไปสนามบินเก่าครับผม นี่แล้วก็เซ็นทรัลตรงนี้แล้วเราก็จะจบคลิปถนน เส้นกลางเวียงเชียงรายตรงนี้เลยนะครับผมตรงเซ็นทรัลนี่นะเราจะเข้าด้านหลังของเซ็นทรัลนะครับ เซนทรัลฯเชียงราย สร้างอะไรอีกติด สร้างหลายอย่าง แล้วเข้าด้านหลังนะครับ แล้วก็จะออกด้านหน้าครับผม <laughs> เข้ามาเฉยๆครับไม่ได้ทำอะไรครับ ถนนสายนี้ก็คือถนนพหลโยธินสายนอกครับสายหลักที่จะไปแม่สายนะครับผม แล้วก็จะจบคลิปกันตรงนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ